พอจะเจียวเลี้ยวให้จริงแต่จีก็งะแห่ เอา มาอยู่ดูในนี้มาอยู่ดูเนี่ยน่าจะก่อแจ๊บแม่วันไหนก่อแม่ก็
มาพาอย่างเราบัวจำมาเลย
เออแม่เลยเออ
ไงปูเข้ามาที่หอยได้
กับข้าว
เนี่ย
กินข้าวด้วย
อ๋อ
คนนี้โถ
那么有个有看他们可能好买买，可能呢有路
หอยสวย
ให้จินจะกินหมดแล้วนะข้าวอ่ะ ดูของเธอสิ
ต้มจืด
หอยสวย
อย่าเอาแต่พูดนะลือกินข้าวเนี่ยให้จินจะกินข้าวหมดแล้วเนี่ย ดูไอ้จินที่จะกินหมดแล้ว เอาแต่พูดอยู่นั่นแหละ
นอน
ไป
ได้ละซามาจาระ
ไม่รู้ว่าน้ำจิ้มอันนี้กับอันนี้เหมือนกันเพิ่มนะก็ไหม
ได้
ไอ้เฮ้ยมากูน่ะนะ
ซา
น้ำจิ้ม
มาละซา
มาซาบิดาเลย
งาซามาจาเจ
มาซามาจาละกุ้งจาละ
เมื่อกี้ให้แม่กินแล้ว
ข้าวกินเองสิเองที่จะกินหมดแล้วน่ะ
ทำไมเมื่อก่อนนี้จะคนกินข้าวเก่งไม่ใช่เหรอเนี่ยทำไมต้องให้
พูดเยอะน่ะ กินเยอะๆจะได้ไม่เผ็ด กินเนี่ย แล้วชิมพอเสียอยู่เนี่ยแล้วลูกชาย